สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่องTURUNMUTHUแล้วนะครับ วันนี้ทุกคนพามาชมกับรถ Toyota ออกใหม่ครับผมก็คือ Corolla Cross ตัว GR Sport นั่นเองนะ เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับ เปิดราคามาที่ 1,269,000 บาทในราคารุ่นหลังคาดำนะครับ rooftop นะครับ คาดคะเนกันไว้นะ ก็ไม่น่าจะเกินราคาประมาณนี้ครับ แต่เที่ยวนี้คือบอกว่าออปชั่นมาเต็มนะ แต่ว่าราคาก็ไม่เพิ่ม มีอะไรได้มาใหม่บ้าง มาดูกันเลย อันดับแรกที่เราได้กันใหม่ๆเลยนะฮะ เซ็นเซอร์นะครับช่วยจอดด้านหน้าด้านหลัง 4 ตำแหน่งเลยอ๋อ อัปเกรดกล้อง 360 องศานะครับ ให้มีความคมชัดเป็น HD มากขึ้นโดยเฉพาะเวลากลางคืน ระบบบันทึกกล้องเหตุการณ์หน้าหลังมีมาให้แล้วไม่ต้องไปสั่งศูนย์ติดนะ อันนี้มากับรถเลยดีมากๆ เพิ่มระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัตินะครับขณะจอดรถทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ โอ้อันนี้ดีนะครับ เพิ่มไฟส่องสว่างบริเวณควบคุมกระจกหน้าต่างฝั่งคนขับนะมีแสงนะคุณไม่ต้องค้ำแต่จะบอกว่าฝั่งคนนั่งและผู้โดยสารด้านหลังไม่มีแสงนะจ๊ะ ไฟในห้องโดยสารนะทุกคนได้เป็นแบบ LED และแสงสีขาวไม่ใช่สีเหลืองนะ พร้อมกับเปลี่ยนช่อง USB เป็น Type C 2 ช่องเลยนะ ผู้โดยสารด้านหลังใต้ท่อแอร์นะครับมีมาให้เลย วิทยุรองรับ Android แบบไร้สายแล้วนะมาเรียบร้อยนะตัวนี้มาแล้ว เครื่องเสียงเปลี่ยนเป็น 10.1 นิ้วแบบ HD ด้วยโอ้ เพิ่มระบบเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องรอกันตัวนี้มีมาให้แล้วนะฮะ ชาร์จแบตไร้สาย wireless เพิ่มมาให้ และที่สำคัญหน้าจอเพิ่มเป็น Full Digital 12.3 นิ้วมาให้ด้วยพร้อมหลังคา panoramic roof และม่านบังแดดแบบไฟฟ้าให้แต่หลังคาเป็นกระจกนะ แต่เปิดไม่ได้นะ มาพร้อมกับไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่เหลือเหมือนเดิมจ้ะทุกคน ทีนี้มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่า GR ตัวเนี้ยมันแปลกยังไงหรือแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ทุกคนมาชม เริ่มจากด้านหน้านะครับ รูปทรงต่างๆ ทุกคนว่าเปลี่ยนไหมถ้าไม่มองอย่างอื่นเผินๆไม่เปลี่ยนอะไรเลย ถูกไหมดูสิ เหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าสังเกตดีๆ คือไฟหน้าเท่านั้นที่มันเปลี่ยนไปฮะท้ายก็เป็นไงครับทุกคนเหมือนเดิมเลยเห็นไหม นี่ตัวที่เปลี่ยนคือตัวนี้ครับไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์แบบใหม่พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential มาให้ด้วย เอา Daytime Running Light มาไว้ตรงกลางโคมนะพร้อมกับโปรเจคเตอร์ LED มาให้เห็นไหม ส่วนกระจังหน้านะทุกคนกระจังหน้าจะบอกว่ามันก็คือ Corolla Cross GR โฉมที่แล้วเลยเพราะฉะนั้นใครคิดที่จะแปลงโฉมซื้อ Cross ไปแล้ว GR ไปแล้วนะฮะเปลี่ยนไฟหน้าอย่างเดียวเปลี่ยนได้เลยเพราะมัน รุ่นเก่าจับใส่ได้เลยนะมั่นใจเลยครับตัวนี้ขอบอก ต่อมานะครับไฟตัดหมอกแบบ LED นะทุกคน มีมาให้พร้อมกับช่องไฟตัดหมอกตัวเดิมทุกอย่างนะฮะ สำหรับคนที่เล่น GR อยู่แล้ว Toyota เขาคงมองว่ารุ่นนี้มันดีอยู่แล้วมั้งเลยไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรเนาะ ส่วนชายล่างนะทุกคนชายล่างก็เป็นพร้อมช่องดักลมนะครับ ก็เป็นดีไซน์อันเดิมอีกเช่นกันอย่างที่เห็นกันไหม Corolla Cross GR โฉมที่แล้วอีกเช่นกัน ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับลายเดิมเป๊ะเลย จริงๆ GR เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนจริงๆนะความเห็นส่วนตัวนะผมว่าน่าจะเปลี่ยนลายแม็กมาให้สักหน่อยให้ผู้ซื้อรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะทุกคนว่าไหมคอมเมนต์มาข้างล่างว่าควรเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนส่วนด้านข้างนะชายกันกระแทกด้านข้างมีมาให้เวลาโคลนเลอะนะครับทุกคน ตัวนี้ช่วยบังในเรื่องของกางเกงเปื้อนได้ดีๆเชียวละเวลาเปิดขึ้นมานะฮะในส่วนของซุ้มล้อนะครับมีคิ้วล้อมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของคิ้วล้อนั้นเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ มาจากโรงงานเลย ก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มาดูกันเพลินๆนะครับในส่วนของ Corolla Cross ตัว GR นะฮะส่วนหลังคาเป็นแบบ black roof นะมาพร้อมกับ ราวหลังคานะทุกคนแล้วก็โครเมียมขอบกระจกลากยาวจนถึงด้านหลังกันเลยทีเดียวนะทุกคน มาพร้อมสปอยเลอร์หลังและเสาอากาศแบบ shark fin พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนหลังและที่ฉีดน้ำกระจกมีมาให้ครบครันกันเลยทีเดียว นี่ในส่วนของหลังคานะครับ rooftop เป็นไงฮะพ่นสีนะครับไม่ใช่ wrap สติกเกอร์นะทุกคนเห็นไหมครับมาพร้อมกับครีบฉลามมาให้เรียบร้อยเลย ด้านท้ายนะครับก็มากับทรงเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายเป็นเลนส์ขาวนะครับคริสตัลแล้วก็กันชนต่างๆนะฮะก็คือตัวเดิมแล้วก็แปะด้วยสัญลักษณ์ของ Corolla Cross ที่ป้ายทะเบียนนั่นเอง ทีนี้คนซื้อ Cross ไม่ต้องน้อยใจคุณนึกถึงสมรรถนะสมรรถภาพที่คุณจะได้การขับขี่ที่ดีขึ้นดีกว่าเนี่ยนะครับไฟท้ายก็เหมือนเดิมก็เรียกว่าเป็นตัวแต่งของโฉมที่แล้วก็แล้วกันนะโตโยต้าเขาต้องมั่นใจแล้วว่าเขาคิดว่าโฉมนี้ดีไซน์มันสวยยอดขายเขาไม่ตกที่เขาไม่เปลี่ยนอะไรเนาะ นี่ครับชายกันชนด้านหลังนะครับทำให้มันดูบึกบึนแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับยกลอยมาคล้ายๆกับยาริสครอสเหมือนกันนะ ในส่วนภายในนะครับภายในก็คงเดิมมีการปรับปรุงในรายละเอียดของห้องโดยสารบ้างเช่นกันนะครับเช่นต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับที่หุ้มหนังให้มันละเอียดขึ้นนุ่มขึ้นนะฮะ พร้อมกับจอเครื่องเสียงที่ปรับมาให้ใหม่ ในตัวพวงมาลัยนะครับปรับสูงต่ำและเข้าออกได้4ทิศทางกันเลยทีเดียวทุกคนหุ้มด้วยหนังแท้นะจะบอกให้ ในส่วนของสวิตช์ควบคุมพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็โทรศัพท์ต่างๆนานานะครับบวกลบต่างๆหรือ Voice Command นั่นเองนะครับในส่วนของด้านขวานั้นควบคุมในเรื่องของเรดาร์และ Cruise Control ในการควบคุมระบบ Safety Sense นั่นเองนะฮะสัมผัสได้แค่ปลายนิ้ว Toyota จะอยู่อย่างนี้ทุกรุ่นนะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบ HD แล้วนะขนาด 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto แบบไร้สายด้วยรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ส่วนกล้องมองหลังนะครับมีมาให้พร้อมกับกล้อง 360 องศาเขาบอกว่าปรับปรุงในตัวของความละเอียดของภาพให้ชัดเจนขึ้น ในส่วนของแอร์นะครับปรับอากาศนะครับเป็นแยก Dual Zone นะปรับซ้ายขวาได้ อิสระแตกต่างกันพร้อมฮีเตอร์ด้วย ตอนนี้เยี่ยมไม่ตัดออกนะฮะ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตไร้สาย wireless นั่นเองนะครับวางเข้าไปปั๊บ คุณชาร์จได้ทันทีและที่สำคัญเขาปรับปรุงเป็นแบบชาร์จเร็วด้วย ส่วนเบรกมือนะครับมาแล้วออโต้โฮกับเบรกมือไฟฟ้านะครับกระดิกนิ้วปิ๊บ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 นะทุกคนไม่ต้องใช้เบรกมือแบบเท้าเหมือนรุ่นแรกก่อน Minor Change แล้วยังไม่พอครับสวิตช์ Stop Start มีสัญลักษณ์ของ GR Sport มาให้ด้วยเวลาคุณจิ้มให้คุณรู้สึกว่าฉันขับรถรุ่นพิเศษนะ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของคันเกียร์นะครับผม มีโหมดต่างๆมีให้มาให้คุณเลือกด้วยโหมด EV ก็มีนะครับพร้อมกับระบบควบคุมการทรงตัวนะครับแล้วก็ Drive Mode นั่นเองนะฮะ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับหุ้มหนังแท้สีดำนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ของ GR นั่นเอง ส่วนด้านแผงประตูมีไฟ Ambient Light มาให้ทั้ง4ประตูเลยนะครับทุกคนตัวนี้คือสิ่งที่ไฮไลท์ของเขาว่าทุกคนรอคอยหลังคา panoramic นะฮะแบบ fix นะครับคือปิดตายนะฮะเปิดไม่ได้นะรับลมไม่ได้แต่คุณมีม่านไฟฟ้ามาให้คุณเปิดปิดได้ด้วยสัมผัสเพียงปลายนิ้วนั่นเองนะฮะ ในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังมีที่วางแก้วมาให้2ตำแหน่งนะครับ สามารถปรับและก็ขนของได้อีกต่างหากนะทุกคน พนักพิงศีรษะปรับสูงต่ำได้ด้วย ตัวนี้นะครับเมื่อพับเบาะแล้วคุณสามารถทำเป็นแคมปิ้งนอนยาวดูวิวริมทะเลได้กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสายแคมปิ้งนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายมีระบบเปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้าแบบ kick sensor มาให้ด้วยถือของเต็มแบบนี้นะฮะขาเขี่ยปุ๊บประตูเปิดให้ปิ๊บปิ๊บแต่ระวังกระแทกหน้านะครับถอยหลังกันด้วย เครื่องยนต์นะครับมากับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับกำลังอัด นะครับสูงสุดที่ 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบนะแรงบิดนะครับ142 นิวตันนะครับผมที่ 3,600 รอบนะรอบมาไม่สูงนะทุกคนจะบอกให้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ และแบตเตอรี่แบบนิกเกิลไฮไดด้วยนะครับ เสียดายยังไม่เป็นลิเธียมนะนิกเกิลก็โอเคอยู่นะครับ ก็เขาบอกว่าตัวนี้พละกำลังทั้งหมด ทั้งเครื่องยนต์และไฟฟ้านะครับให้กำลัง 122 แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ด้วย รองรับน้ำมันถึง E20 กันเลยทีเดียว และที่สำคัญไฮบริดตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ขับกันได้หรือเปล่าตามที่เขาคุยนะฮะ ถ้าไม่ถึงก็มี 20 อาจ18 ถ้าคนขับธรรมดานะช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหรือคอยล์สปริงต่างๆนานานะครับ ให้ความมั่นคงและใช้ความเร็วสูงได้อย่างแนบแน่นนะฮะ ในส่วนของระบบเตือนลมยางนะครับ ก็มีวัดลมยางดิจิตอลเตือนที่หน้าปัดให้คุณด้วย ถ้ายางอ่อนยางรั่วบอกแน่นอนนะจ๊ะโชว์ที่หน้าปัด ถ้าเติมอ่อนไปมันจะร้องปิ๊บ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 เลย ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับ มีมาให้ 7 ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ความปลอดภัยต่างๆนะมีมาให้ครบครัน ด้านข้างก็มีระบบ blind spot มีมาให้ด้วย คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ระบบออปชันพวกนี้โตโยต้าไม่มีถอดออกและมีแต่จะเพิ่มคุณให้นะฮะ ในส่วนของ Safety Sense นะครับมีมาให้เยอะแยะเลยนะครับ ไฟฉุกเฉินมีให้นะครับเมื่อคุณเบรกกระทันหันนะครับ แจ้งเตือนลมยางนะครับ มีมาให้ช่วยเตือนมุมอับสายตามีมาให้นะครับ ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยออกมาก็มีมาให้ ความปลอดภัยก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติก็มีมาให้นะครับ ควบคุมความเร็วแปรผันแบบ All Speed ก็มีมาให้นะ ปรับสูงต่ำไฟฟ้าของไฟหน้าออโต้มีมาให้ เตือนเมื่อออกนอกเลนและประคองให้รถอยู่ในช่องกลางจราจรด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าก็มีมาให้ และเตือนเบรกอัตโนมัติขณะจอดหน้าหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในเรื่องความปลอดภัยมีมาให้เพียบเต็มพิกัดนะครับ สีรถก็มีให้เลือกคุณสีแดงสีดำสีขาวหลังคาดำหรือหลังคาไม่ดำมีให้เลือกตามที่ต้องการนะครับเอาละครับทุกคนก็ดำเนินเรื่องกันมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็มีสีรถมาให้ชมที่เหลือในท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะฮะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ช่องTURUNMUTHU Channel กันให้ด้วยนะครับ